รพีครับจันทร์โสภาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์ครับ มีความสุขครับได้มีโอกาสร่วม เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับในการส่งธงส่งกำลังใจให้กับนักวิ่งนักกีฬาของโอลิมปิกของไทยครับ ก็ ภูมิใจมากครับเพราะว่าตั้งใจอย่างยิ่งนะครับภูมิใจมากในการร่วมเป็นกิจกรรมในร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ ก็ดีใจครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเลือกรับการคัดเลือกครับผม ก็การกิจกรรมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับซึ่งมีการส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายในทางอ้อมโดยนะครับก็ มีผลดีครับต่อประชาชนโดยส่วนรวมครับผมก็โอเคนะครับการแต่ว่าดีผมถือว่าดีเลยเพราะว่าตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ตอนสังเกตตั้งแต่ตอนไปเริ่มลงทะเบียน ก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิมีการเว้นระยะห่างในการลงทะเบียน นะครับแล้วก็ มีกิจกรรมต่างๆพอขึ้นรถมาปุ๊บก็จะมีการเว้นระยะห่างระหว่างที่นั่งอยู่ในรถมีป้ายเตือนว่าให้งดก็ให้สวมหน้ากากให้ งดการสนทนาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทีมงานก็มีการ คือมาตรการทุกอย่างผมว่าโอเคเลยดีมากๆครับ ก็ให้ทุกคน กำลังใจนะครับก็ให้ทำให้เต็มที่ครับเพราะว่า เราหวังว่านักกีฬาไม่ว่าจะแพ้ชนะกลับมาไงก็เป็นกำลังใจเป็น ผลงานของประเทศชาตินะครับแล้วก็ทุกคนก็ภูมิใจในทุกท่านครับที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ สู้ๆครับ